บงจะให้เราบ่ได้นอนไปน้ำกันมาแล้วแล้วถ่าย เอายานั้นมากินแล้วก็วุ่นวายจะถงค่ะ
แสดงว่ามีทางรอดแล้วซะแล้วข้าวได้กินบ่
แล้ว เอาก็เอาข้าวให้กินมันทันเอาบดไปให้กินมันแดงแบบนี้เราอยากไหมยา
ยากเข้าอยู่บ่
อยากโยนมันขับ เพราะว่ามันโค้งนะ
สองโค้ง
ฮะ
เออมันโค้ง
ครับ
มัน
ถ่ายแล้วมันแสดงว่า
ทายแล้วมันพันออกเบิดเนาะ
มันนั่นเอาเบิดอาบน้ำสั่งเขาหักโอ้ยจีไอ้ไปไปเอาน้ำให้เลยเพชรเอาน้ำ
มันออก
มันพันออกเบิด
ให้เลยนางน้ำหน้าองค์นี่สั่งทำไม
ออกลายบ่ถ่ายเปิดภาพขึ้นก็ได้ตอนแรงมานี่เนาะสี่ห้าโมงแรงเฮาก็ได้ มาหาท่านหมอเอาข้าวเจ้ามาให้แล้วได้เว้ากับเราแล้วว่าสิบ่มาแล้วขึ้นไปขึ้นมาลืมเอาข้าวเจ้ามาให้เพิ่นก็เลยเอาข้าวเจ้ามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นให้เพิ่นต้มกินให้มันย่อยง่ายฮ่าแต่เริ่มไปยากมายากแล้วคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแฮงอีหลีป๊าดจ้ะทางลูกก็ไข่เบิดคืนเมื่อคืนนี่พี่น้องลูกบ่วัดก็ได้ทางบ่วัดก็บ่ได้นอน จนแจ้งลูกหายหากันนอนวังเว้นนี่อ่าจ้ะเป็นได้คือย้ายมานี่แล้วบัดนี้
ยาและทายวุดคืนคืนนี่พอ
ถ่ายถ่ายได้ละ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเอาเบิดบัดแต่ผมไม่ว่าคนร้านเจ้าช้ำด้ามขาช้ำไปสั่งโอ้
ฮะบ่แม่นเราสิมีปาฏิหาริย์แล้วนะมะฮะ
บ่จ้างแล้ว
โอ้อยู่บ่อยู่ปัดท้ายบ้านนะ
เอากินยาได้ไปเอายามาสำคัญห่อสาวผ่าน
ข้าวเจ้าอันนี้เอาไว้
อืมโดยโดย
ว่าว่านี่ไว้ไว้จะมาแล้วบ่ได้เอามา
อืมอันนี้
อ่อนค่อย
มันก็นี่ชายเขาเขาจำให้จนตมบัดขับเลยแล้วมันจะชายอันขี้หัวแข็งเขาแล้วบาบดว่าไม่ได้อื่นดอก
เบิ่งได้หน้าตาได้อขอย่างไปนะ
แต่คืนนี้
ช่องบงจะให้เราบ่ได้นอนไปน้ำกันมาแล้วแล้วถ่าย เอายานั้นมากินแล้วก็วุ่นวายจะถงค่ะ
แสดงว่ามีทางรอดแล้วซะแล้วข้าวได้กินบ่
แล้ว เอาก็เอาข้าวให้กินมันทันเอาบดไปให้กินมันแดงแบบนี้เราอยากไหมยา
ยากเข้าอยู่บ่
อยากโยนมันขับ เพราะว่ามันโค้งนะ
สองโค้ง
ฮะ
เออมันโค้ง
ครับ
มัน
ถ่ายแล้วมันแสดงว่า
ทายแล้วมันพันออกเบิดเนาะ
มันนั่นเอาเบิดอาบน้ำสั่งเขาหักโอ้ยจีไอ้ไปไปเอาน้ำให้เลยเพชรเอาน้ำ
มันออก
มันพันออกเบิด
ให้เลยนางน้ำหน้าองค์นี่สั่งทำไม
ออกลายบ่ถ่าย
ปาด
อ๋อจะสลัดก่อนเจ้า
แสดงว่า ท่านหมอนี่ยังมีปาฏิหาริย์แล้ว
อยู่นี่นะสามก้อนเลยนี่
เอาเหรอ
อยู่เตะเอาบอกว่าเลย ก้อน
เว้าแน่
ก้อนที่สี่ก้อนออกเลย
บ่มีผู้เบิ่งคลิปแท้เนาะ
บอกเลย
ตะกี้อยู่พุ่นเอาเอาอาบน้ำอาบสั่งมัน
มันยานนั่นแหละ
อืม
ยานแล้วเราก็ว่าเบาแล้ว
มันยานแล้ว มันออกในมือนี่ก็จะงับได้แล้วนะกลับได้แล้วมือ
อืม
โย
โอ้
นะ
อืม
แสดงว่าปาฏิหาริย์ลาวเด้อนี่
โอเค
เนาะ
โอเคแล้ว
ฟังแพทย์ฟังหมอเว้าว่าถ่ายบ่ได้แล้วเมื่อวานนี่เนาะตกใจว่าเพิ่นไอ้นั้นล่ะได้
แม่
เออ
ว่าเพิ่นสิอุกแล้วได้
อันนี้เอา
อันนี้ว่าถ่ายได้เฉยเลยบาดนะ
อันนี้เอายาไม่กินเลย
เจ้าอันเอาเงินให้เลยล่ะค่อยให้แม่ เน่เอ้ยชาวอูหนำน่ะไปซื้อให้มัดเช้าพัน
อ๋อ
มาแล้วค่อยก็ต้มแล้ว ต้มแล้วก็ อันหม้อพ่นบ่อหั่นนะต้มแล้วมันบุญวายกูกากูกามันถอว่าอุกทึกแล้วแม่จะชื่อแล้วก็ต้มแล้วคอยกันล่ะ
โอ้คันได้เว้าง่ายๆคันเราถ่ายได้กินได้แล้วมันก็
เออ
หันแล้วบาดนี่สิเฮิงแพงซะนะ
โอเครู้แล้วเออ
อ่า
หันแล้วก็ไปผ่าแล้วซะนะ
ค่อย
สองทิศ บ่พาก็ได้ที่มันมีหักใหม่กินมันบ่เจ็บบ่ปวดหรอกก็บ่พา
หาแฮงดีเลย
เราไม่ได้เจ็บชั้นหลังแล้วอ่ะ
แฮงดีไปเลย
นี่เข้ามา
ดีไปเลยนะ
บ่ผ่า เฮ็ดได้สิเหี่ยวออกซะ
เหี่ยวนี่มัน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 อยากอักเสบไปในห้องกินยากินอย่างมันมันดีแล้วก็ถอดออกมันถอดออกเบิ่งก่อนถ้ามันเจ็บมันเจ็บอีกถ้าบ่เจ็บก็ไปแล้ว
ชมเบิ่ง อืม
เขากินยานะมันวัด
นั่นเบิ่งก่อน
โอ
คอยตั้วไป
มัดเช้า
มันเป็น
เขาก็ยอมหย่านี่โป้
เงินเจ้าให้คอยอัน
จะหย่านี่เก่งแท้
เงินเจ้าให้คอยยังเหลือแปดสิบ
ประเทศ
บ่เห็นจังเลย
เฮ้แล้วบนมันญาติประชดชีพนี่ค่อยเลิก
คอยปลานั่น
แล้วนั่นล่ะค่อย
ว่าจะให้ค่อยไหวใครก็บอกว่า
จึงอุกอยู่
นี่
นั่นละบ่เห็นเลยว่าไงคนหลายในนั่น
เออ
แล้วถง
แหละ
นิดหน่อยล่ะ
คนมาเยี่ยมเนาะ
เออ
บอกว่าเราไปกันเรากินข้าวบดโถยหนึ่งแล้วแล้วอยากเขาก็ให้กินแล้วเนาะ
อื ม
เออ
แสดงว่า
ใช้ปิดป้าแล้วมัน ถ่ายนะ
มันจะขายเป็นไหม
เหม็นเนาะ
นี่ไรผู้แพ้มาให้แล้วเนี่ยด้วย
เออ
บ่บ่ได้ละ
เออมามาใกล้ก็ได้มันเห็นเลย
มีทางรอดแล้วบาดในของเราเนี่ย
เออรอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
โย
พอ พอมันถ่ายออกมานี่เนี่ย
ยามาได้ใช้พิลึกแท้
ฟ้าจะค่อยกระเกงค่อยยอม
ยาสมุนไพรต้มกินได้บ่
บ่อย่าโห
เออยาห่อ
ที่ได้ทงโหอย่าอย่าเฮาได้อย่าบ้านเฮานี่แหละ
อื
นี่เขาจะค่อยให้เจ้าเบิ่งค่อยยอมใช่ป่ะค่อยจะยอมอย่าตัวนี้ค่อยว่าเขาก็บอก
ม เจ้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่แต่ว่า
เอ้ายา
จะก็คือแน่แท้
อยู่ในเมืองในอย่างเอามากินเบิดล่ะเนาะ ทั้งชักทั้งกินชุดปัญญาบ่ไทย
นี่นี่นี่ สามพันปี
แล้วมากินตัวนี้ชัดกากรถ
ฮุบโลดฮุบ
ยาหยังคือพิลึกแท้
ค่อยยอมยังมายอมอย่านี่เก่ง
เก่งแฮงเนาะ
โอ้ค่อยก็ยอมพวกชาติใช่มันยังบ่ออกแล้วมันจะชาติแล้วมันจะออกนะเพราะว่าให้เบรกออกรถเนาะให้มันบิดก่อนขี้แข็ง
เดี๋ยวครับมันวิทย์แล้วกินได้สะดวกมันก็หั่นแล้ว
มันก็หันแล้ว
บ่เฮิงได้กินอิ่มอิ่มอิ่มนะ
โดยมันออกมา
เออมัน
มันหั่นไปผ้าก็รอดตายแล้วซะ
มันออกลูก
มันปาฏิหาริย์มีจริงเนี่ยนี่
เนาะทุกคน
บีบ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 
แม่แก่เฮือนนะ ฮะ
ฮ่าน
อยู่กระเป๋าแม่ผูก
บีบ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 
ฟังท่านหมอท่านยังเว้าว่าอักเสบเบิดแล้วเนาะ
บีบบีบบีบ
มันบ่ย่อย
นี่มันยังออกเลย
เออก็ยามันออกเคยเบาน่ะ ถ้าต้มก็นำแบบนั้นเลยเอามาแล้วเขาก็ต้มใช้หม้อเจ้ากาแล้วบอกมาว่าได้มานำโอ้โดยแม่นแม่น
อันนี้บ่สีน้ำนะ กินแล้วแม่น
นำก็ค่อยยอม
สุดยอดเลย
ค่อยยอมเลย
ถือว่า
ค่อยยังยอมอยากตรงนี้
เออ
อยากทำบรรจุม
ทีแรกได้ค่อยครับเอ้ยเจ้าเริ่มสิเบิดหวังแล้วได้เจ้ากินบ่ได้เนาะแม่
เนี่ยโลย
กินบ่ได้ขี้บ่ออก
ออกเลย
เอาเลยบ่โอ้ปกติมันก็ยาอะไรเขามาเขาจังเบนเขาเบนน้ำ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
เขาเลิกเขาสิลาว
ออกแล้วสี่
อ่าอ่า
บอยปิดละกากระสุนหุ่นหายสิ
สี่ก้อนแล้ว
ช้ำนี้แล้วเขามาหายเขาก็ต้มแล้วแล้ว
สี่ก้อนเลยเด้อ
ต้มแล้วซึ่งดึงน้องคืนรับแม่นเพิ่นเบานะบาดีตอนเลิกมาเลิกมาบามันจะมันจะงอแล้วบาทนี่บาแล้วส่งไปปูไข่แข็งมาบาทนี่
สี่ก้อนแล้ว
มาแล้วก็โอ้มันนี่ก็พูดก็ห้ามที่ต้องอามน้ำล้างโหกสั่งให้โอ้ยบาบ
เลยย้ายมานี้บ้านนะ
ยายมาอยู่นี่มันจะบานเบิงมาใครได้อยู่ถึงอยู่ดึงโจ้ปัชชายอยู่เนาะ มันก็มือ
ใกล้ห้องน้ำบ่ได้อยู่หันนี่
บอกชายนั่นนี่ก็ย้าหมู่มามันอยู่ทางนั้นแค่แน่หมู่มาเย็นมาโขยนะ
ออกแล้ววันนี้ออกแล้ว
ออกเออมันเอามันเบิดโลด
ออกเป็นยังบ่เบิดนะ
บ่เบิดก็ยามันก็สิเบิด
เอาลงมือเลย
ป้าแต่ปาฏิหาริย์มีจริงนะนี่
โอ้เขาก็ยอม โอ้เขายอมอย่านี่
เพื่อจนว่า
อืม
คิดว่ารอปาฏิหาริย์เท่านั้นว่าท่านหมอนี่
ออกแล้ว นี่สามก้อนแล้ว
แล้วมีปาฏิหาริย์อะไรบ่เดี๋ยวนี้
อืม
สามก้อนสี่ก้อนได้อยู่นี่
จะเราเข้ามาทุกคนเขาฮุบพาแล้วก็ไปชิมใส่ผ้าใหม่
ลงแล้วก็ได้
มันบอกบอกว่าเขาช่วยอ่านน้ำรวมล่ะ
แสดงว่าเริ่มบุญมีแล้วเด้นี่
บุญมีแล้วบ้าบอด
ฮะ
งับได้นี่
ว่าว่าขอ
ทำบิด
ว่าขอ
เขาก็นอนเจ็บเป้า
ว่าขออนุญาตนำเนาะ
ขออนุญาตน้ำว่าช้ำนี่
แข่งแข่งแบบนี้เลย
แบบนี้น้อยใหญ่ช้ำนี่ช้ำนี่
แข็ง
บ้าเจ้าคอยยอมยอมอย่าอันนี้
อันนี้ อันนี้คือกัน
ไผเป็นผู้แนะนำมายานี่
อย่านี่นะ คนบ้านนี่แล้ว เขาเคยเป็นเลย
เพิ่นแนะนำมา
แนะนำแล้วก็ไปเอาเขาก็ยอมฮุบเต็มแล้วค่ะตก
หมอก็ชุดละไปของหมอก็จนเมื่อยแล้วเนาะ
บ้า
ชุดละหายามาใช้นี่
เจ้า ย่าบนนั้นเบิร์ดเขาถงเห็นบอก
อันนี้ อันนี้คือกันนะนี่อันนี้ก็แข่งแข่งแข่งปันเล็ก
มันแข็งได้มาบดเลย
เป็นก้อนกันนี่นี่กันนี่
เอาเพิ่นเอาคุณโอเค
อืม
ฮะนี่นายนี่ก็มาเอาเรียมคอยคนฮุบฮุบเพิ่มมันก็ฮุบเนื้อเบอร์ฮาลูแล้วชี้มือแล้วพอชายบ่ได้แอ้แอ้อีกอันนี้คอยลงฮุบให้แบงให้บ่ก็ยังบ่ตม
เพิ่นจะว่า ค่อยละ
เพราะว่ามันอ้อเบิดแล้วเพิ่นให้ยาแล้วเพิ่นมาให้ตม
ค่อยกับเอื้อน้องเจ้าเว้ากันรอปาฏิหาริย์เท่านั้นว่ะ
เออแม่น
คันขี่บ่ได้นี่แล้ว
มันก็ความเฮ็ดเนาะ
อ่า แล้วก็เก่งแท้ท่านหมอเจ้า
เออ
โอ้คอยยอมยอมยาอันนี้เขาก็ยังยอมโลด
น่ะคนมีบุญบ่ มีแต่ว่าหาบำรุงให้ลาวบาดน่ะ
เป็นรับชายอ๋อ
อ่า
สี่ก้อนเลยโอ้ยบัด
บ่ว่าอะไร ว่ามันมาคอยเอาน้องเป็นครูเด้อมาแรงแล้วก็นอนคอยละให้สามชีพเฉานะครับว่ามันอยู่นำเด้
อ่า
อืม
เงินก็เบิดแล้วคอยก็บ่มีบัดนี้
เทลนี่อ้อบดก็เออคงรับไปเจ็บใจเลย
โอ
เอ้อคอยยอมยอม เว้นนี่เช้านี่กามาเราโอ้ยกาเราหงเราหายได้แล้วโปบได้บ่บอสได้แบบเจ็บเนาะ
เท่เลย เท่นั่นแหละเอ้ย
จะลืมอ่ายบ่บอสเลย
เอ้ยเท่แล้วผ้าห่ม
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวพาเปลี่ยนนะ
เออไอ้ยังบ่สาวพอพาเข้ามามันคบกันอยู่
ไปถ่ายคลิปแล้วก่อนมันสิติดแดง
อ๋อบอกเขาต้องให้เผาเป็นแล้วยังนั่นละทุน
อ่า แล้วมังหุ่งสุกมังม่วงบ่ให้เรากินนะ
ขณะมาหูเขาให้แล้วค่อย
เอ
ค่อยแล้วกินคำได้นึงนะค่อยยานนั้นแน่อีเธอมาบดก่อน
อ บ่แหนนมังหุ่งสุกนี่เนาะ
ตอนนั้นเขาจังสิกิน
คือคือมันออกบดก่อนคนเบาตัวขี้แข็งนะ
อ่า รอดแล้วซะนะ
ต้องค่อยยอมบอกว่ายอมยาอันนี้คนโอ้ค่อยยอม
เขามาเยี่ยมแล้วเขาแนะนำให้บ่หรือแบบใด
อืมเขามาเยี่ยมแล้วเขาแนะนำบอกว่าอยากเรื่องพวกนี้นี่แหละอยากถ้าบรรจุนี่แหละถ้ามันเอาหงอีตาฉี่นั่นละบ้าเบบรรจุ
อ่า สมุนไพรอะลีอะล้อนี่เนาะ
เปิ้ตัวเก่งอย่านี่อย่าลาวเขาแล้วฮะ
อ่า
มันต้องเมื่อย
อย่าลาวแล้วเขาหาเขาพันจับขายห่อชาวพันกีบฮะ
มันต้องเมื่อยท่านหมอ อดทนขนาดเมื่อยคอย
อะไร
วิ่งถ่ายเมื่อย
บ้าบ้าบ้า
ที่ ถ่ายบ่ได้กินบ่ได้ทีแรกพากันเว้ากันโอ้ยท่าไปทิ่มแล้วได้วะ
มันจะใช้สายเขาแล้วเนาะ
อ่าเบิดแล้ววะ รอปาฏิหาริย์เท่านั้น
บอกว่า อืม
แล้วบัดว่า คืนมา
อย่ามา
แสดงว่าเทวดาเพิ่นเห็นแล้วนี่
เรียกตัวนี้ออก โอ้ยอมอยาก
มะม่วงนี่ยังยังจะพอไว้มาให้มะม่วงอุ้ยซีจะพอไว้เด้อมาให้
นะพ่อ
อย่าพอไว้บ้านโห
จะพอไว้มันโผมาหยาม
คนก็มาเยี่ยมมือ
เออ
มาเยมมาเห็นดีนำ ให้อยากให้เสาเด้อเพิ่นเนาะเท่านั้น
มาเยี่ยมมื้อใดมานี่บ่
เออ
มานี่แล้ว
อืมๆๆ
บีบอย่างนี้
นี่ เรากินข้าวข้าว
โพงแล้วได้หาว่างแล้วฮะเนาะ
ว่างแล้ว ผมบอกมันมันอะไรคิดว่ามันยังมันก็ต้องบิดอีก
อ่ะ
ลงเบิ่งก่อน
ปัตยานี่คือพิลึกแท้นี่
บ้าก็ยอม
มีแต่
บ่ชอบมันทายาว่ามันบ่เลย
บ่บ่เผาก่อนให้มันออกอีกก่อนมันออกข้าม
บ่ทาแล้ว
มีแต่แม่แม่
กระทู้ใส่ชนมาชักอย่าหึ
เฮ็ดห้างให้ลาวบัดนี้พากันเฮ็ดตอนเช้าตอนมันบ่แดดนะ
เออ เออคือระว่างอันนี้ออกมัน
พุด
นี่นี่
มือ
ยังงับได้ได
มือไอ้
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราบ่เข่งเลยเราบ่แน่นอันนี้
อืม
อ่า
ปัดโธ่
ไปเชอเปาะไปหาหมอก็ไม่จะฉวานก็ยังบ่ออก
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ยอดเมื่อยสวานมื้อนั้นกันเนาะ ยาก็เมื่อยซักละไลออกบ่ออก
ช่างมันคือพลึกแท้ยาตัวนี้มันเคล็ดแล้วนี่ยาตัวนี้
หากินยาสมุนไพรตัวนี้
ไม่ใช้ลมไม่ใช้ลม
สัตว์โกกออก้
โอ ยเขาก็ยากมันเลยบาบดยาน้ำหลานก็เอวจังเอ็นน้ำพุโชนี่ โอ้ยเขาไปไหวอยู่พุ่นยาโหละ
อืม อันนี้ได้ใช่เป็นหยังอันนี้
เมาคนนะน่าจะพูดแล้วบริโภคเลยแล้วบริเจ็บแล้วก็ไปเลยยา
เออ
ไม่ใช่ได้บังลมบาดนี่
คำเลยนี่เนาะ
อืม
คนก็บ่ได้ค่อยมาเยี่ยมบ่
มาอยู่ก็ไปย้ายคืน
เอาแต่โน้นกินเลย
อืม
บกแดทางนี้เข้ามาแม่หนึ่งมาแล้วก็ เอาเล้าลูกหลานก็เอาพาแล้วโอ้บาทนึง
เป็นไปได้จนได้เนาะ
จนได้เลย
กินข้าวลายอยู่บ่มานี่
เจ็บ
คอยลืมคนอายบ่บ่เนี่ย คอยลืมคนอายว่าตาย
ลืมแล้วเจ็บเนาะมีลำมีเลยโลดจ้ะ
อืม
เออ
แล้วเอาใส่คืนแล้วเอาคืนนี่
ต้มข้าวเจ้านี่หรือว่าหุงหยังนี่ละกินผู้เดียวใส่ไข่ใส่หยังเนาะมันก็
เออ
เออ
มันย่อยง่ายกว่าข้าวเหนียวได้
เขาต้มข้าวแล้วเช้านี่เป็นนี่ปลาเอามาเอามาให้แล้วเขาต้มแล้วให้ที่โยกจนจะเต็มโถเช็ด
อืม เจ้าละ อย่าประมาทญาติคุณเอื้อยผู้นี้ละเบิ่งเจ้าที่สุดเดี๋ยวนี้นะ
เออแค่มันไม่ค่อยจ่ายแน่นอน
โอ้ยทิ่มแล้ว
เออประชิมที่ประชาเลยเรา
คันว่าบ่มีผู้นี้นะ
แค่อันนี้อ้อมันก็เบาแล้วของมันมัน
เป็นไดซะอันว่าสิไปเบิ่งอัน ดวงโชคชะตาแล้วนะ
มันมีผู้ไปไม่กระแตงเครื่องเชดาแม่ชาวอู มาจะไปถามนั่นนี่ถามหมอใหญ่เพิ่นลงมาแล้วจะไปถามเพิ่นเขาถามหมอให้
ไปสอนเพิ่นเนาะ
อืม สอนเพิ่นถามเพิ่นเบิ่ง
อืม
แล้วจะสอนว่าสักยาว่ามันโกงเองบิด
ซักยาให้ยังบ่เจ็บบ่อันนั้นก็มีแต่กินข้าวหั้นแหล้วเนาะ
โคงแล้วเจ้าบริกินข้าวไปอีก
มีข่าวว่าอีมันซักยามัน ระงับเขาว่า
นี่นี่นี่มันยังเจ็บอยู่เลยปลาบาดบนมันออกฮะแต่เขาเจ็บท้องเขาก็ยังเจ็บอยู่
มัน
เวลาเขาเจ็บท้องใหม่เนี่ยเขายาแล้วเขาเจ็บได้โฉง
มันบิดมันตึกเลย
เอ อ
อืมๆ
ไม่ยากกว่าเคลมสุรันโอ ที่ยากชักชักยาเนาะเคลมคีสุรันโอ
ไป ไปเบิ่งเทื่ออัน
ฮะ
ดวงชะตาลาวต่อกลับมาก็มีเนาะ
โด
อยู่
แม่นี่นะ
ยังพอไว้ว่าคืนมาแล้วเราคืนมาแล้ว
เรามาก็หึงได้ยาโพประมาณนี้
เออ
อย่าพ่อมาทวงบ่คืนมาแล้วบ่เพิ่นว่า
เออคืนมาแล้วคืนมาแล้ววัฒนาคืนมาแล้วเรา
เออ
บ่ตายหรอกบาดนี้
ได้ยินข่าวแล้วเอาได้ยินข่าวแล้วลงมาเบิ่ง
ฉันตายตายไปพวก
อาๆ
โอ้ยไผ่เลยจี้เอ้ยมึงก็อุ
คืนมาแล้วซั่นน่ะ
เออ
อ๋อก็คอยยอม
ยอมหย่านี่บ่
คอยยอมจะอยากคอยยังไผ่ก็ว่ายอมคอย
ซื้อไว้บาดนี้เนาะ
หากคอยชี้ยังไปสื่อได้ยันเราตาย เราเท้าเราคอยสื่อจักโซ่โผล่มาไหว
เฒ่าเติบหรือว่าเจ้าของยานี่
โอ้เท่าแล้ว
ซื้อกบกันไว้
ฮะ
ซื้อซื้อกบกันไว้ของไว้
เพียงแล้วยาเราผสมหลายอันหลายอย่างเนาะ หลายต้น
ให้เราไปบอกเขากับเราแล้วเราพาไปหากูเขาจื้อบอกความปุ๊กมันบาด ที่ไหนจงฮุบชันนี่ละบาบท
บอกวิธีปรุงเนาะ
บริบทถกบทไทยเจ้า
กินสองสามเทื่อเท่านั้น
ฮุบชันนี่ อ๋อ คอยยอมอย่านี่คอยว่าชั่วโมงพลาดก็ยังบอก
อ่า
โอ้กินยาแล้วมันจะโต
มันเป็นอะไร
มันโคคนแบบมันตึงนะ
โยข้าวเจ้าบริกินข้าวหวานแกส่งคำคำเจ้าชายล่ะมันอ้อล่ะเจ้าก็ตึงและท้อง
เว้าซื่อๆแล้วก่อนจนเว้าออกคลิปแล้วว่าท่านหมอนี่รอปาฏิหาริย์อย่างเดียว
อืม
ถ้าปาฏิหาริย์มีแล้วจังรอดก็มีเนาะคนมีบุญวะ
เออ
ฮะ
บัตรที่ดีดีเงินชาพันกี่
อ่ะบัดสิดี
นี่แล้วกินบัตรโอเนาะชาพันหนึ่งไม่ลงล่ะ
อ่ะ บัดเบิดเป็น
เอาแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิบชาวล้านบ่ดีเนาะ
โอ้
นี่แน่มันเลย
เที่ยวคู่มือคู่มือ
เออเออ
ยันจะมันแข็งเลย
เก่งบ่
รอให้มันขึ้นนะ
มาดีนั่นชาวพันอยู่
ชาพันกี่
มันก็สนุกโพดดอกอันนี้
เอ้ย
เออมันแข็งเลยนะ
แก่แล้วเจ้ามันบืดมันลาม
นี่พี่น้อง
เออแล้วแล้วแล้วบืนก็น่าได้
เด้เรา แบบบ่เจ้าเราจะห่วงข้าบ้านมันจะโอ้ขนาด
ตายคืน
เออยาเบิดหรอบ่ยานะ
ย าอะไร
ยาแอนตาซินอันน้ำนะ
ยังยัง
ยังยกอยู่ใส่
เออกินทุกครั้งเด้อบาดนี่
นี่นี่ว่าให้มันว่ามันออกก่อนนะ
ก่อนจะมาก็จะซื้อมาเติมอีกยามันเบิดบ่บ่ให้มันเบิด
ให้มันหลับรถ พักก่อนเหรอ
กินกินแบบว่าหลังอาหารทุกครั้งนะกินอิ่มแล้วกิน
เออ
เพื่อมันย่อยลงไปเลยเด้
เออ
แล้วถ้า
บีบบีบมันตึง
มันก็พอตึงแล้วอืม
กินอิ่มร่างกายเฮาแข็งแรงคึงคังขึ้นมาไปผ้าได้ย่างได้เนาะ
มันตึงให้ได้ช่างเลย
หื
คือตึงให้แท้
ตึงแล้วชาวกี
ยังบ่ได้ฮอดเดือนนะนี่เป็นนะมานี่วันที่เท่าไหร่มานี่สิบ
เออ
มึงเอายานมาถามก่อนเลย
สอง ยังอีก
เออ
โอ้ยมาเอกก็มาแล
สี่มื้อครบร้อบเดือนเป็นนะ
ว
อย่ามาทำด้วย
เออถามก่อน
อย่ามาโน่คือคือตึงให้แท้
ตึงแล้วทองเจ้าโป่งคีโอฮะ
ถ่ายก็ตึงให้แท้
ถ่ายออกแล้วบัดสิตึงหาแต่แนวเว้าบ่เด้อนะ
เออ หมอตึงไหมเพราะว่ามันลำไส้เอามันนั่นอยู่รหัสอะไรฮะ
กินข้าวเต็มโถย
อืมข้าวต้มบ่
คอย น้องแม่เนี่ย
อ่า
โยกคอยให้กินแล้วมันโยกอะไรได้เลยชามันก็โยกแหละยามันคะแนนอะไรออกชักยาเอาตัวนี้เนาะ
อ่าอ่า
คะแนนขี้ตัวนั้นมันที่ตายหันโอ
โอ้คันบ่ตายนี่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราเนาะ
โดยเฮ้ยยาจะต้องโยก
มันเห็นอย่างนี้
บ่บ่
กลับคืนมาบ้านนี้ก็นั่นเด้ธงยาธงหยังก็กะเกียมไว้พร้อม
แล้วมันเขาบอกเจ็บอยู่บ่สันหลังบ่ไปเจ็บหลังเจ็บยังเราอ่ะ
บีบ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 
อืมย่านแต่หมอนิ่วอักเสบมันเด้โตท่อ
ยานตัวนั้นแล้ว
ระบายน้ำแล้วนะ
บ่บ่บ่ย่านเลย
บ่ย่านบ่
ไม่ได้จังหวะบ่ยาน
ท่อ
บ่ย่านเอาต้มน้ำน้ำกินอยู่นี่
อ่ะ กินปัวไปน้ำเด้อ
สิบ เออเออโอ้ยเฮ้ย
มันก็ถก
ตัวท่อระบายน้ำยามมันอักเสบมันเน่าตัวนั้นมันสิเอาคืนบ่ได้มันสิได้ตัดทิ่มนะ
เออ บ่ทอดทอดแล้วเป็นไงเขา
ใช้ที่มันแย่กันหรอ
เรา โอ้บ่เลย
อืม รู้จักแล้วเออ คือนี่เออตายแหล่ตายโยตายก็ตายแล้วคอยเอามาบดตายก็ไปจิ้มคอยเบาไผเชตโลโยคอยอู
นั่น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 
มันบ่แม่นนั่นอาหารกินเนาะ
เว้าทีมไหน
อ่า
ทิ่มเด้
ไม่ชอบไผได้ เบื่อโคหัง
ปลาเขาตายคืนมาหมด
ฮะ
จะใต้คืนแล้วอ่ะเราเจ็บมันจะโอ้ขนาด
เออ
คืนนี้
โอ้ แต่ละโห
เออตะ
โยทำกว่าเขาดำขาวก็ดี
ปลา
อันนี้เนาะสีน้ำต้มก็ได้
ถ่าย เออถ่ายก็เจ็บไหม
พยอมย้ายยังว่าเนาะเก่ง
ปลาแต่เด็ดลีน้ำอันนี้พี่น้อง โอ้ น้ำต้มสีนี้ แดงเข้มเนาะ
ได้กินได้งามเป็นยาเก่ง
แดงงามอย่า
ยาเก่ง ยาดี
เจ้าก็บ่จักว่าเปลืองไม้หยังเนาะ
โบจักแล้วมันไหนอ่าน
เออ ดวงแข็งอะลีอันนี้
อีนางอีนางนุ่งชงนุ่งชงละ โอ้เพลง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 
นี่
ไปล้างก่อนล้างก่อนเบิ่ง
นี่ นั่นลงยังไม่ได้
เราไปหยัง
ว่าสิ
เออ เออยันแห้ง มันไข่มันตึง
โย
เป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็บ่เป็นเก่งเติบซะเนาะ
ของเนาะเจ้าเบ็ด
เออ
เก่งเติบซะค่อยละ ซื้อข้าวเจ้าเข้ามาให้มันนี่เพื่อให้กินย่อยง่าย
ค่อยย้อมยาวลงมา แบบเราเคยยาอันขายยาผืนมือนะหายาขายอย่างเราจักยานั่นอันนี้อันนี้นะเท่านี่นะ
เท่านี้นะ
ไอ้ไอ้นี่ใครใครนี่
แม่ ใครบอกไหนฉันก็โยก บ้านนี้บอกให้กินมื้ออื่นจะให้กินข้าวเนาะ
เออ
เลี้ยงเจ้าเจ็บท้องเจ้าเบ่งนี่เท่าไรเจ้าเพิ่มจะโอเบิ่งเจ้าจี
กินแล้วแหล้วข้าวคันอยาก คันว่าถ่ายออกแล้วให้กินแล้วแม่
เออ เออกินกะน้อยนึงกินน้อยน้อยไปนะ
กินหน่อยได้สิมีแฮงเลยซะ
บ่มันชักกะเฮ้ยป้าเอ๋มาชักยาให้เนาะ คือเราวันนั้นอะไรนี่มันโค
มันโค้งเนาะเอาจมเขาออกแล้วมันมันด้วย
อืมฮะพี่น้องไอ้ก็ ประมาณนี้แหละเข้ามาหาท่านหมอมานี่ก็ได้ถือว่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ขับถ่ายได้พี่น้องกินได้บาดนะ ถ้าเป็นแบบนี้คือสิ ยังมีบุญอยู่เด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ความเป็นจริงก็ได้ ทั้งแพทย์หมอเว้าเพิ่นเมื่อวานนี่อยู่พากันเว้าล้มกัน กับญาติพี่น้องของท่านหมอว่ารอถ้าอัน นั่นถ้า ก็ได้ไปทิ่มเท่านั้นแหละบาดนะ แล้วบัดกลับมาจนได้พี่น้องถือว่าบุญเรายังแห้งเติบซะ เพราะว่าห้างเฮากะ ได้เอายาไปหาห้องหมอหลายหม่องละพี่น้องแล้วก็แพทย์หมอ กินยงกินยาไล่ให้มันถ่ายยาก เนาะ บ่ย่อยบ่หยังแล้วต้มยาเพิ่นนี่กินแล้ว หายวับพี่น้องเอ้ยถ่ายง่ายถือว่าสุดยอดอีหลีก็ยินดีนำ คันเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยถือว่า บุญท่านหมอนี่ยังมาอยู่พี่น้องยังมีว่าง่ายๆนะ โอเคพี่น้องเอ้ยมีหยังคืบหน้าทางบ่วัดสิอัปเดตให้เบิ่ง รายงานต่อไปพี่น้องเอ้ย จน ฮอดมื้อ ดีเช้าหรือว่าฮอดมื้อไปก็ต้องรอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอเคอยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี ทุกท่านขอบใจหลายๆเด้อเบิดสุคนสำบายดี